อ้าวเฮ้ย แดกข้าวกูนี่หว่า ไอ้แซม นั่นมันข้าวผัดฉันน่ะกูหิวอ่ะ ก็น่าจะถามกันก่อนอุตส่าห์ผัดเองเลยแล้วนั่น ขอโทษที ไม่เป็นไรกินให้หมด ใจดีจังเลยนะ ขอบใจนะที่เลี้ยงข้าวใครกินฟรีล่ะฮะ <laughs> นึกว่าเลี้ยง นี่ข้าวผัดอะไรอ่ะไม่ได้ผักข้าวผัดหมู หมูมันหมดนะ เลยไม่ได้ใส่ลงไปด้วยตอนผัด กวนตีน ข้าวผัดหมู มึงไม่ใส่หมู มึงใส่แต่ผักเนี่ย ข้าวผัดหมูป้ากันเหรอไม่ใส่หมูเหรอฮะ ให้คนไปซื้อสิ ใครล่ะ มีแต่หน้าจนจน ทางนู้น ไม่ตาม หรือมึงจะไปซื้อ มึงไหม ช่างเหอะไม่มีใครไปหรอก ที่แรกก็ตั้งใจจะทำข้าวผัดหมู แต่ช่วงนี้เนื้อหมูมันแพงมาก ฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก กิโลละตั้ง160ซื้อไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวปู่จ๋าแก้ได้ ขอให้แก้ได้ <laughs> แก้ได้แน่ เออ ก็อย่าดีแต่พูดแล้วกัน อยู่แล้ว แล้วข้าก็ผัด ไม่ได้กินฟรีนะ ข้าวผัดหมูมึงอะนะ จ่ายมา มึงคิดว่ากูได้พกเงินมาไหม <laughs> แดกของกูฟรี กลับ แดกของแม่งแล้วก็กลับ